เช้าแล้วนี้ไม่สาย ตื่นมาก็ร้องไห้ ถึงเธอ ท่องเอาไว้ตัวโน้ตอย่าให้หาย กันมาจากหัวใจ ขอให้เธอโปรดฟังนะคนดี
สวัสดีนักเรียน ที่เรียนวิชาสังคมกับครูโอมทุกคนนะคะ นักเรียนม.3 นะ ก็ในคลิปนี้ครูโอมก็จะมาสรุปในเรื่องของหัวข้อของลักษณะภูมิประเทศในทวีปอเมริกาเหนือนั่นเองนะคะ ให้นักเรียนสังเกตหัวข้อก่อนนะว่า ความจริงแล้วในหนังสือนักเรียนเนี่ยมันจะมีอยู่ 7 หัวข้อได้นะว่าในเรื่องของลักษณะภูมิประเทศนะคะ แต่คราวนี้ไอ้หัวข้อที่ราบนะคะครูก็เอามารวมในหัวข้อที่ 4 ให้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ราบกว้างนะที่ราบลุ่มแม่น้ำนะคะ หรือว่าที่ราบชายฝั่งทางด้านทิศตะวันออกนั่นเองนะคะ จากภาพอะค่ะนะหัวข้อแรกก็จะเป็นเรื่องของพวกแคนาเดียน หินเก่าแคนาดานะคะโซนนี้ให้นึกถึงว่ามันอยู่ทางด้านตอนบนนะคะ พวกอาร์กติกพวกน้ำแข็งนะคะ ให้นึกถึงนี้เนาะ ถัดลงมาลูกก็จะเป็นในโซนของทางด้านทิศตะวันออกนะคะ ทางด้านมหาสมุทรแอตแลนติกนะคะ ก็จะมีพวกเทือกเขาทิศตะวันออกนั่นเองนะคะ ก็มีเทือกเขาหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือเทือกเขาแอปเปิลเซียนนะคะแล้วมีลักษณะเตี้ยค่อมนั่นเองนะคะ หัวข้อที่3ลูกหัวข้อของเทือกเขาสูงทางด้านทิศตะวันตกนะคะ ก็คือเป็นแนวเทือกเขาทางด้านทิศตะวันตกมันจะมีตลอดทั้งแนวเลยนะคะ ตั้งแต่阿拉สกาลงมาจนถึงตอนใต้เลยนะคะ ปานามาเลยนะ โดยที่ตอนกลางทางด้านทิศตะวันตกเนี่ยจะมีเทือกเขาหนึ่งที่สำคัญเป็นแนวเทือกเขาใหญ่ๆที่สุดเลยก็คือแนวเทือกเขาล็อกกี้นั่นเองนะคะ ส่วนหัวข้อที่ 4 ก็เป็นที่ราบกว้างนะคะ Great Plains นั่นเองนะคะเนาะเหมาะกับการเลี้ยงสัตว์นะคะในโซนนี้นะ ส่วนโซนสุดท้ายก็จะเป็นพวกหมู่เกาะต่างๆนะคะ ในทวีปอเมริกาเหนือนั่นเอง เราไปดูหัวข้อแรกก่อนเลยเนาะ หัวข้อที่ 1 เป็นในหัวข้อของแคนาเดียนนะคะ หรือโซนหินเก่าแคนาดานะคะ เพราะฉะนั้นพื้นที่เนี่ยมันก็อยู่ในโซนแคนาดานั่นแหละ มันใกล้กับมหาสมุทรอาร์กติก เป็นโซนทุ่งน้ำแข็งนะคะ หรือบางส่วนเนี่ยมันเคยถูกปกคลุมนะอดีตนะ เคยถูกปกคลุมด้วยพืชน้ำแข็งมาก่อนนะคะ พืชน้ำแข็งมันไม่ได้แบบหมายถึงเป็นพืชพันธุ์ไม้นะ มันหมายถึงเป็นทุ่งน้ำแข็งกว้างเลยนะคะ ที่ปกคลุมพื้นผิวพื้นดินพื้นหินมาอยู่ ฉะนั้นในโซนนี้มันจะเป็นโซนหินเก่าลูกที่มันเกิดจาก การกระทำหรือการปกคลุมของน้ำแข็งที่มันนานมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปกคลุมแล้วมันก็หลุดร่วงไป หรือว่ามันก็ถูกแบบธารน้ำแข็งนะใหญ่ๆเนี่ยก็ถูๆนะคะ ขอบของพวกหินพวกดินไปนะคะ ก็เลยเกิดการสึกกร่อนเป็นอ่าวเป็นแอ่ง ก็มีอ่าวที่สำคัญเลยก็คืออ่าวฮัดสัน นะอ่าวฮัดสัน ปัจจุบันก็ยังมีบางส่วนที่ถูกปกคลุมด้วยน้ำแข็งทุ่งน้ำแข็งอยู่นะคะเนาะส่วนนี้ก็จะมีสำคัญเลยก็คือเมืองหมีนั่นเองนะคะบางทีไปท่องเที่ยวก็อาจจะเจอพวกหมีได้ถัดลงมาลูกนะคะ ก็อยู่ในโซนของแคนาดาแล้วก็ บางส่วนก็อยู่ในสหรัฐอเมริกาเหมือนกันนะคะก็ในโซนของแคนาเดียนก็ทำให้เกิดทะเลสาบเกรทเลกนะคะเกิดจากการกระทำของธารน้ำแข็งนั่นเองนะคะทะเลสาบเกรทเลกเนี่ยก็ประกอบไปด้วย5ทะเลสาบน้ำจืดนะก็คือซูพีเรียมิชิแกนนะคะฮูรอน อิลีนะคะแล้วก็แอนทริโอ ไอ้ทะเลสาบอิลีและแอนทริโอเนี่ยมันมีพื้นที่ที่ต่างระดับกันมากเลย เป็นน้ำตกนั่นเองนะที่สวยงามมากๆนะคะเพราะมันมีลักษณะพื้นที่ที่ต่างกันมากนะคะสูงต่างกันนั่นเองน้ำตกที่สำคัญในโซนนี้เลยก็คือน้ำตกไนแองการานั่นเองนะคะ ต่อมาหัวข้อที่2ลูกนะคะก็จะเป็นทางของทิศตะวันออกบ้างเนาะในแถบของมหาสมุทรแอตแลนติกทิศตะวันออกนะคะเนาะที่ชาวยุโรปก็แล่นเรือมาก็ทางนี้แหละก็มีแนวเทือกเขาเหมือนกันนะคะทิศตะวันออกแต่ไม่ได้เยอะมากนะคะแล้วก็เป็นลักษณะของเทือกเขาเตี้ยนะคะเนาะเตี้ยค่อมเพราะว่าอะไร ทางเรียนสังเกตดูดีๆนะคะว่ามันยังใกล้กับเกรทเลกอยู่เห็นปะ แสดงว่าโซนนี้ก็เป็นโซนหินเก่าเหมือนกัน นะคะนะ มันก็เลยมีลักษณะของเทือกเขาที่ไม่สูงมากนักเนาะเทือกเขาที่สำคัญก็คือเทือกเขาแอปพาเลเซียนนั่นเองนะ ในโซนเนี้ย มัน มีทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญแร่ธาตุนะก็คือถ่านหินนั่นเองนะคะที่สามารถค้นพบได้โดยเฉพาะในแถบของสหรัฐอเมริกานั่นเองนะต่อมาหัวข้อที่3ค่ะที่รักก็เป็น หัวข้อที่น่าสนใจนะคะเพราะว่ามันเป็นแนวเทือกเขาสูงสลับกับที่ราบสูงด้วยนะคะเนาะมันจะอยู่ทางด้านทิศตะวันตกของทวีปนะคะให้จำนี้เลยตลอดทั้งแนวซ้ายมือเลยนะคะทางด้านทิศตะวันตกของทวีปตลอดทั้งแนวซ้ายมือนะคะ นะตั้งแต่นู่นเลยตอนทางตรงเหนือก็คือ阿拉斯ก้าลงมาจนถึงจนท้ายสุดเลยก็คือประเทศปานามานะคะมันจะมีแนวเทือกเขาต่างๆสลับซับซ้อนกันนะคะโดยเฉพาะทางตอนกลางของแถบฝั่งตะวันตกลุกนะคะมันจะมีเทือกเขาหนึ่งที่สำคัญเลยนะคะที่อยู่ในแถบของสหรัฐอเมริกาส่วนใหญ่ก็คือแนวเทือกเขาล็อกกี้มันเป็นเทือกเขาที่ใหญ่ที่สุดนะคะเนาะเขาจะเรียกว่าแนวเทือกเขาล็อกกี้นั่นเองนะคะ นะเพราะฉะนั้นในโซนนี้ก็จะเป็นโซนของเทือกเขาสูงนี่ย้ำสูง ชันนะ สลับซับซ้อนเยอะมีที่สูงนะคะ แล้วเหตุใดที่มันสูงเพราะมันมีอายุน้อยนะคะให้นักเรียนจำไว้เลยว่าในโซนของชายฝั่งทิศตะวันตกหรือนะคะหรือชายฝั่งแถบมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ยเห็นไหมอันเดียวกันเพราะมันอยู่ในแถบมหาสมุทรแปซิฟิกนะคะชายฝั่งทิศตะวันตกหรือชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกนะคะเนาะหรือว่าแนวเทือกเขาทิศตะวันตกโซนนี้จะมีแผ่นดินไหวเยอะนะคะนะโซนนี้จะมีพวกแผ่นดินไหวเยอะนั่นเอง คราวนี้มันจะมีที่ราบสูงหนึ่งเนาะที่มันเป็นเส้นทางไหลผ่านที่ราบสูงนะ มันเป็นเส้นทางไหลผ่านของน้ำนะคะ ก็คือที่ราบสูงโคโลราโดนั่นเองนะคะ เนาะมันเป็นทางไหลผ่านของแม่น้ำโคโลราโดนั่นแหละที่มันไหลจาก เทือกเขา ร็อกกี้มานะคะ ก็ไหลมาทางทิศตะวันตกนั่นเองนะคะ มันก็ไหลผ่านที่ราบสูง มันก็เลยเกิดเป็นรอยแหวกนะคะเนาะมันเป็นที่สูงอยู่แล้ว มันเกิดเป็นรอยแหวก มันก็เลยมีลักษณะของเป็นหุบผาลึกชัน นะคะ เป็นหุบผาลึกชันนั่นเอง มันก็เกิดเป็นทัศนียภาพที่สวยงาม เขาเรียกตรงนี้ว่าแกรนด์แคนยอนนั่นเอง มีเทือกเขาที่สำคัญมากก็จะมีเทือกเขาเนาะที่ผมบอกว่าตั้งแต่เหนือเลยก็ตรงนี้เลยนะคะเนาะเทือกเขา阿拉斯ก้าเนาะก็มียอดเขาที่สำคัญเลยก็คือยอดเขาแมคคิลีนนะคะ แล้วก็เป็นแนวนี่เทือกเขาร็อกกี้เลยนะคะเนาะก็นี่แม่น้ำไหลผ่านเนาะที่สูงที่ราบสูงโคโลราโด มันก็เลยเกิดเป็นแกรนด์แคนยอนนั่นเอง ต่อมาค่ะหัวข้อที่ 4 ว่าด้วยเรื่องของที่ราบกว้างนะคะ ที่ราบกว้างส่วนใหญ่จะอยู่ทางตอนกลางนะคะ หรือพูดง่ายๆเลยก็คือจะอยู่ระหว่าง แนวเทือกเขาร็อกกี้แล้วก็อยู่ระหว่างของแนวเทือกเขาทางด้านทิศตะวันออก ก็อยู่ตรงกลางแหละนะคะไอแนวที่ราบกว้างเนี้ยมันก็เกิดจากการ พัดพานะคะตะกอนของน้ำทั้งสองฝั่งเลย ทั้งฝั่ง เทือกเขาสูงทางด้านทิศ ตะวันตกด้วยนะคะ ก็พัดพานะคะ จากแม่น้ำต่างๆ ก็พัดพาตะกอนเศษหินดินทรายเข้ามานะคะเนาะในแนวของพวกแบบว่า เทือกเขาทางด้านทิศตะวันออกก็พัดพาเหมือนกันนะคะ มันก็เลยทำให้พวกเศษหินดินทรายดินตะกอนต่างๆ มันก็เลยเกิดเป็นที่ราบกว้างเขาก็เรียกว่า Great Plains นั่นเองนะคะ เหมาะ มากนะคะ แก่การนะที่ราบกว้าง Great Plains นะ มันก็เหมาะมากแก่การเลี้ยงสัตว์นะคะมันเป็นที่ราบกว้างนะคะเนาะพวกทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์อะไรเงี้ยนะคะทำเหมาะที่สุดนะแต่ก็ดูด้วยว่าตรงไหนอุณหภูมิเป็นยังไงนะคะทุ่งหญ้าแพรรี่นะคะเหมาะกับการปลูกข้าวสาลีมากๆเลยนะคะเลี้ยงสัตว์ปลูกข้าวสาลีนะคะ ในโซนของที่ราบ Great Plains เนาะโดยเฉพาะทุ่งหญ้าแพรรี่นะคะนะมันเป็นแหล่งสำคัญในการเพาะปลูกข้าวสาลีนั่นเองนะคะ ต่อมามันจะเป็นเขาจะว่าด้วยเรื่องของที่ราบเนาะที่ราบลุ่มต่างๆนะคะ นะมันก็จะอยู่คำว่าลุ่มแสดงว่ามันอยู่ใกล้น้ำนะคะเนาะเช่นที่ราบลุ่มนะทางด้านแคนาดาเนาะที่ราบลุ่มแม่น้ำแมค เคนซี่นะคะหรือว่าทางด้านสหรัฐอเมริกาก็จะมีที่ราบลุ่มแม่น้ำ มิสซิสซิปปีนะคะไอโซนแถบเนี้ยมันก็มีความอุดมสมบูรณ์ของดินนะคะหนามากๆเลย แล้วก็มันจะมีแม่น้ำสายสำคัญด้วยเนาะแม่น้ำเซนต์ลอเรนนะคะเป็นแม่น้ำขนส่งนะคะที่สำคัญมากๆเลย นะเกี่ยวกับเศรษฐกิจนะคะ มันจะมีที่ราบหนึ่งเหมือนกันก็คือเนี่ยที่ราบเลาะชายฝั่งเนี่ยลูกนะคะเนี่ยที่ราบเลาะชายฝั่งนะคะเขาเรียกว่าที่ราบชายฝั่งทางด้านทิศตะวันออกนะคะตรงนี้มันมีความอบอุ่นมีความชื้นนะมันก็เลยเหมาะกับการเพาะปลูกเหมือนกันนะคะทำไมแค่ทิศตะวันออกคะก็อย่าลืมลูกมันมีความชื้นไอ้ทิศตะวันตกเราอะครูบอกไปแล้วว่ามันแห้งนะคะเนาะมันแล้งนะคะต่อมาลูกหัวข้อสุดท้ายมันว่าด้วยเรื่องของหมู่เกาะต่างๆนะคะเอาหมู่เกาะที่สำคัญก่อนเลยว่าด้วยเรื่องของการท่องเที่ยวเลยนะ นี่นะคะหมู่เกาะเวสต์อินดีสหรือที่ครูโอมบอกว่าให้นึกถึงว่ามันเป็นโซนของทะเลแคริบเบียนนะคะ โซนนี้เขตร้อนนี่ครูบอกแล้วว่าพืชผลไม้มันจะคล้ายๆไทยนะ แล้วก็โซนนี้หมู่เกาะเวสต์อินดีสมันอยู่ในสังคมที่เป็นสังคมการเกษตรไม่ค่อยมีเทคโนโลยีมากนักไม่ค่อยมีเงินทุนมันก็เลยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญนะคะเน้นการท่องเที่ยวนะคะเนาะในหมู่เกาะเวสต์อินดีสนะคะ ส่วนในโซนของฮาวาย ใครได้ยินฮาวายก็รู้แล้วมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะแต่ที่สำคัญเลยไอ้ฮาวายกับหมู่เกาะความจริงอลูซีนอยู่ตรงนี้นะคะที่รักเนี่ยอลูซีนอยู่ทางด้านตอนเหนือนะ ไอ้ตรงเนี้ยมันอยู่ในแนววงแหวนไฟนะคะหมายถึงอะไร หมายถึง มันจะเกิดภูเขาไฟนั่นเองนะคะนะมันจะเกิดภูเขาไฟปะทุนั่นเองนะคะในโซนนี้วงแหวนไฟนะคะ นะถ้าสมมติถามว่าภูเขาไฟจะเกิดแถบไหนบ้างหนึ่งเนี่ยทั้งแนวชายฝั่งนะคะของมหาสมุทรแปซิฟิกเลยนะคะ แนวชายฝั่งทิศตะวันตกนะคะของมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ยมีสิทธิ์เกิดนะคะเนาะภูเขาไฟแผ่นดินไหวได้อยู่บ่อยๆนะคะโดยเฉพาะหมู่เกาะฮาวายแล้วก็หมู่เกาะอลูซีนั่นเองนะคะ ก็จะมีอีกโซนหนึ่งนะคะในโซนนี้นะก็จะเป็นโซนของพวกกรีนแลนด์นั่นเองนะคะ ก็อย่างที่บอกลูกนะคะ ตรงนี้ก็เป็นทุ่งน้ำแข็งก็ไม่มีอะไรมากเลยโซนนี้ก็จะเป็นอากาศหนาวเย็นนะคะแล้วก็ประชากรอยู่น้อยนะคะ ให้จำอย่างนี้ลูกตรงไหนมันหนาวมากประชากรจะไม่ค่อยอยู่หรอกนะคะเนาะก็อยู่ตรงไหนที่มันอบอุ่นแล้วก็ ชายฝั่งนะคะที่ราบลุ่มนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะเนาะว่าด้วยเรื่องของลักษณะภูมิประเทศนั่นเองนะคะที่รัก นะก็ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาฟังนะก็ทำสรุปไปให้นะคะเผื่อที่ใครจะมาฟังย้อนหลังนะคะที่สรุปไว้นะ โอเคลูกบ๊ายบายนะคะไว้ เจอกันคลิปหน้านะคะ